สวัสดีครับพบกับผมปีชาอีกเช่นเคยครับในรายการสระว่ายน้ำพูดได้ by WinwinPool นะครับพบกันอีกครั้งในเรื่องราวของชุด อุปกรณ์สระว่ายน้ำ complete set ประกอบเสร็จพร้อมใช้งานนะครับ เป็นอีกคลิปนะครับที่ผมปีชาและทีมงาน WinwinPool นะครับมั่นใจนะครับว่า คนไทยทั้งประเทศนะครับที่ยังมีรายได้นะครับ ไม่เยอะมากนะครับ จะเกิดแรงบันดาลใจนะครับเพื่อที่จะเข้าถึงนะครับการมีสระว่ายน้ำนะครับระบบเกลือนะครับไว้ในบ้านนะครับ ชุดนี้นะครับเป็นชุด complete set นะครับประกอบด้วยนะครับตัวปั๊มกรองนะครับถังกรองทรายนะครับ เครื่องผลิตคลอรีนจากเกลือนะครับพร้อมด้วยตู้ control นะครับ complete set กันเลยทีเดียว แน่นอนครับชุด complete set ชุดนี้นะครับเป็นชุดคุณภาพดีแน่นอนนะครับถ้าผ่านจากมือผมปีชาและทีมงาน WinwinPool นะครับเป็นชุดที่ขายดีนะครับมากเหลือเกินนะครับในตอนนี้ เพราะนอกจากนะครับท่านจะได้นะครับระบบสระว่ายน้ำนะครับระบบเกลือที่คุณภาพดีแล้วนะครับแน่นอนนะครับต้องนะครับราคาต้องประหยัดสุดคุ้มแน่นอนนะครับการเข้าถึงของคนไทยนั้นจะได้ง่ายมากยิ่งขึ้น สำหรับชุดนี้นะครับเป็นคำสั่งซื้อมาไกลจากเชียงใหม่นะครับของคุณพี่นพรัตน์นะครับ สำหรับสระว่ายน้ำนะครับ30 คิวนะครับ ในชุดนี้เราเลือกใช้นะครับปั๊มอีมุกนะครับ SS 050นะครับ 0.5 แรงม้านะครับ ถังกรองทรายนะครับที่เลือกใช้นะครับเป็นเวลพูนะครับ diameter นะครับ400 มิลนะครับ ตัว salt chlorinator นะครับเป็นนะครับเครื่องผลิตคลอรีนจากเกลือนะครับ EC Series นะครับ พร้อมกับท่อทางดูดทางจ่ายนะครับที่ใส่นะครับ ball valve ไว้ให้แล้วเรียบร้อยนะครับ สมบูรณ์แบบนะครับพร้อมกับการต่อนะครับ ตู้ control ให้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราค่อยเจาะลึกในรายละเอียดของตู้ไฟชุดนี้กันอีกทีหนึ่งนะครับ ในชุดนี้นะครับเป็นชุดนะครับขนาดเล็กนะครับเราสามารถเติมทรายนะครับไปด้วยนะครับในชุดนี้เลยพร้อมนะครับในการจัดส่งเลยนะครับเดี๋ยวเราทำการถอดนะครับคลายยูเนียนนะครับ อันนี้เป็นวิธีการเติมทรายนะครับ ทุกครั้งที่เติมทรายนะครับให้ใส่น้ำเข้าไปก่อนนะครับแบบนี้นะครับโอเค ก่อนจะเติมทรายนะครับก็หาถุงพลาสติกครอบนะครับท่อแกนกลางไว้นะครับเพื่อไม่ให้ทรายเข้าไปและเททรายเลยครับ หลังจากนั้นก็เอาถุงพลาสติกออกนะครับ โอเค หลังจากนั้นก็เช็ดทรายนะครับที่เปื้อนออกให้หมดนะ ตัวนี้จะเป็น check valve นะครับใส่ check valve กันน้ำย้อนกลับนะครับ ก่อนที่เรานะครับจะเปิดน้ำนะครับเข้าสระนะครับ ก็เปิดที่ตำแหน่ง backwash ก่อนนะครับ หลังจากเติมทรายนะครับ หมายเลข2กดก้าน multiport ก่อนทุกครั้งนะครับ ก่อนที่จะโยกนะครับ หมายเลข2ก็คือ backwash นะครับ เราจะทำการล้าง backwash ทรายนะครับ ให้สะอาดก่อนนะครับ การล้าง backwash นะครับ ก็คือปรับไปที่ manual นะครับ ตอนนี้ปั๊มทำงานนะครับ ตำแหน่งนี้นะครับ backwash น้ำจะออกที่ท่อน้ำทิ้งนะครับ น้ำจะไหลออกท่อน้ำทิ้งนะครับ จนกว่านะครับจะใสนะครับ นี่คือการล้าง backwash นะครับทรายนะครับให้สะอาดนะครับ ตรวจเช็ครอยรั่วซึมให้แล้วเรียบร้อยนะครับ ไม่รั่วไม่ซึมนะครับ เรามาดูการทำงานของสวิตช์หน้าตู้นะครับ ปกตินะครับให้ตั้งอยู่ที่ตำแหน่งโหมด auto นะครับ ถ้า นะครับอยู่ตรงกลางนี้ก็คือ off นะครับ ถ้าอยู่ที่ซ้ายมือสุดก็จะเป็น manual นะครับ เครื่องจะทำงานเลยนะครับ ตรงกลางหยุดนะครับ ตรงขวามือนั่นก็คือนะครับ ให้เครื่องทำงานตาม timer นะครับ ส่วนสวิตช์ทางขวามือนะครับ เป็นสวิตช์ on off ของโคมไฟใต้น้ำนะครับ โอเค ถ้าน้ำใสดีนะครับ ก็ปรับไปที่ตำแหน่งนะครับ การพร้อมที่จะใช้งานนะครับ ก่อนที่จะปรับไปนะครับตำแหน่งหมายเลข1นะครับ พร้อมใช้งานฟิลเตอร์ก็ปรับไปที่ตำแหน่งหมายเลข3ก่อนนะครับ rinse โอเคนะครับ ก่อนที่จะโยกนะครับ multiport ทุกครั้งให้กดด้ามลงนะครับ แล้วก็หมุนนะครับ ไปหมายเลข3นะครับ โอเค หมายเลข3คือการล้าง rinse นะครับ ปรับหน้าทรายหลังจากที่เรา backwash นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับตำแหน่งนี้นะครับ น้ำออกท่อน้ำทิ้งเช่นเคยนะครับ ล้าง rinse เสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ ก็ปรับไปที่ฟิลเตอร์นะครับ หมายเลข1นะฮะ หมายเลข1นะครับฟิลเตอร์นะครับ เครื่องพร้อมจะใช้งานนะครับ หลังจากนั้นเราก็เติมนะครับ เกลือนะครับ ในสระว่ายน้ำนะครับ สำหรับสระว่ายน้ำนะครับ 20 คิวนะครับ ให้เติมนะครับ ครั้งแรกนะครับ 80 กิโลนะครับ เติมลงไปในสระเลยนะครับสำหรับสระ skimmer นะครับ ปริมาณการเติมนะครับ4 กิโลต่อน้ำ1คิวนะครับ 20 คิวก็นะครับ 80 กิโลนะครับ เพื่อให้ได้สารละลายเกลือในน้ำนะครับ อยู่ที่ 4,000 ppm นะครับ หรือ 4 ppt นั่นเองนะครับ จากนั้นเราก็ปรับไปที่ auto นะครับ กระบวนการแปลงคลอรีนให้เป็นแปลงเกลือให้เป็นคลอรีนจะเกิดขึ้นที่ตรงนี้นะครับ นี่คือเครื่องเกลือหรือเครื่องผลิตคลอรีนจากเกลือนะครับ สุดยอดมากนะครับ เสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ ส่วนรายละเอียดปลีกย่อยนะครับ ในการใช้งานนะครับ เรามีคู่มือนะครับ ใช้งานให้นะครับ แล้วก็ หากนะครับ ติดขัดในตรงไหนที่ยังใช้งานไม่ได้นะครับ ก็โทรเข้ามาสอบถามนะครับ ชุด complete set ประกอบเสร็จระบบเกลือชุดนี้นะครับ ต้องขอบคุณลูกค้านะครับ คุณพี่นพรัตน์นะครับ จากเชียงใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ สนใจชุดนี้นะครับ มีจำหน่ายนะครับที่ WinwinPool นะครับ เข้าไปช้อปปิ้งออนไลน์ได้เลยนะครับ ที่ Win Win www นะครับ .winwinpoolshop.com นะครับ หรือจะ add ID LINE มาคุยกันก่อนนะครับ ก็ add นะครับ winwinpoolshop นะครับ สำหรับผมปรีชานะครับ ในตอนนี้นะครับ มีเท่านี้สวัสดีครับ